ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนข่านะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่เพิ่นนะครับ ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาแอดบ่ได้เข้ามานะครับ ติดภารกิจนะครับ บ่ได้เข้ามาไทยทำให้หลวงปู่นะครับ ซึ่ง ได้ข่าวว่าของหลวงปู่เขานะครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นปล่อยหาสามและก็อีก สามสี่หางหนึ่งไม่ออกไม่ตนเพิ่นก็จำบ่ได้นะครับ เพิ่นก็เลยให้แอดเข้ามาตามเบิ่งนะครับ ในงวดนี้ลองเบิ่งว่าหลวงปู่เพิ่นจะให้แนวทาง ตัวใดนะครับ และจะได้ไปกราบนมัสการขอกับหลวงปู่เพิ่นนะครับ และ กลับไปถามเบิ่งว่าหลวงปู่เพิ่นปล่อยตัวใดในงวดที่ผ่านมา เอาสำหรับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี่จะเป็นตัวใดนั่น ก็เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ่ง ทางด้านในนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับ เพื่อขอโชคขอลาภกับหลวงปู่นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญ นะครับ ช่วงนี้ หลวงปู่เพิ่นก็กำลัง ทำประตูโค้งนะครับ จะทำประตูโค้งยังบ่ทันได้เสร็จได้แล้วนะครับ แล้วพระ ประธาน พระที่เพิ่นจะใส่อยู่ ประตูโค้งก็ยังบ่ทันได้มีนะครับ หลวงปู่เพิ่นก็เลย อยากหาเจ้าภาพนะครับ อยากให้เป็นสะพานบุญให้ เพื่อหาเจ้าภาพ บูชาพระมาประดิษฐาน นะครับ อยู่ที่ ประตูโค้งนะครับ วัดป่าดอนข่านะครับ เอาจากนั้นแล้วมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่น้ำกันนะครับหลวงปู่มันก็ รอถ่าแล้วนะครับเด้อ ก็พอดีหลวงปู่เพิ่นก็นั่ง รอถ่าอยู่เพิ่นก็เพิ่งทำวัดและนั่งปฏิบัติธรรมเพิ่งจะเสร็จเพิ่งจะออกมานะครับ เอามาไปเบิ่งไปชมน้ำกันกราบนมัสการ หลวงปู่ด้วยกันนะครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับผม เป็นไดน้อครับหลวงปู่ ในงวดที่ผ่านมาเสียดายเนาะครับเนาะ
อืม
บ่ได้เข้ามานะครับ
ให้ให้ไว้ก่อนหมู่อยู่เด้สามหาสาม
ครับเสียดายเสียดายเข้ามานะครับ
ให้ก่อนหมู่อยู่ ได้แต่มือหกค่ำ จนฮอดมือสิบสี่ค่ำจังออกก็ถือว่าญาติโยมผู้ใดก็ใครแน่
โอ้ ครับผม
มันหากเป็นเลขกันเลขดังเขาซื่อๆอ่า
ครับผม
โอ้ยคันว่าเขาบ่กันบ่นั่นตะกี้คนได้หลายอยู่
ครับ ได้ ลอตเตอรี่ก็หายากยากนะครับ
เออมันเป็นบทลอตเตอรี่บ่นั่น
มัน ครับ
เสียดายแต่ตัวเจ็ดสามมาแล้วหัดออกแปดสามเน้นๆเลย
ครับผม
ของเขาลบเฮาแต้มนึงแต่ว่าหาสามก็ตก เป็นออกตัวกลับให้เพิ่น เพิ่นออกสามหามันได้หาสาหาสามมันออกสามหา แต่ว่างวดอันเลขฝันเด้อหันพอออกญาติโยมเอ้ยถือว่านอนฝันละหันเลขชุดนั้น
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเลขที่ จะปล่อยก่อนมือนี่โยมทองใสมาหาไว้กะ เลยอยากปล่อยเลขสูตรก่อน
ครับผม
เจ็ดสี่แปดสี่ขั้นปูฝันเกี่ยว พุ่นละ โยมทองใสสิมาไม่อีกดอก อ่าทองใสพารวย
ครับผม
ถือว่าเอาไปชิมล้างก่อนหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ ก็จะเข้ามาก็คือทองใสพารวยแล้วก็
อ่า
ห้าเก้าแปดพารวยนี่แหละครับ
อืม อ่าห้าเก้าแปดพารวย
โอ้คือหลวงปู่ให้เป็นนั่น เลขสูตรก่อนเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางเลขสูตรก่อนเนาะครับงวดนี้ นะครับ ตัวไหนก่อนครับหลวงปู่
เอาจำให้ปูดู เด่นสี่อ่า
โอเดนซี่ครับ
อ่าขั้นกับปล่อยไปเจ็ดสี่แปดสี่ละขั้นให้กลับเด้อกลับเอา
ครับผม
กลับเอา ขั้นสามงวดที่แล้วหันขั้น สิบหกพฤศจิกาหัน จำได้ว่าปล่อยไป หาหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า มันไปออก เจ็ดหกหนึ่ง อันงวดที่หนึ่งธันวาหัน ได้ปล่อยไปหัน แปดห้าหกมันไปออกแปดสองห้าแปด วางยานนี่ปล่อยหาสามหาสี่หกสี่เจ็ดสามมันออก สองหาสามมาละแต่ว่าเบิ่งย้อนหลังกับเขาอันนี้เลขฝันซุ้มเนี่ย
ครับผม
อ่าแต่ว่าอันนี้เลขสูตรวันนี้เลขสูตรก่อน
ครับเอาเลขสูตรไปก่อนนะครับเนาะ
มันหัวกันนอนบ่ทัน ได้นอนคัก
ครับผม
อ่าก็สี่เก เจ็ดสี่แปดสี่กลับพร้อมมันละ
ครับผม
ขั้นเลขสีเขาบ่ต้องว่าตีหนึ่งตีสองดอกเด้อฝันงอยหัวลงฝันโลดได้ฮอดตรงๆเลย อยู่นี่
ครับผม
เพราะแต่งอยหัวลงเคิมๆไปนี่มาโลด
ครับ
ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็ยาเคยเข่า อืมเคยเข่าแท้แน่นอน บางคนละว่าฝันตีสามตีสี่จังเข่าบ่แมน หอยหัวลงฝันโลดกระถือกไปกี่
ครับผม
อ่ะสั่นละให้ยอดโยมไปเสี่ยงพิจารณาในการชม
นะ
อะไรก็มีโชคมีลาภ
ครับผม
ให้มันถูกมันเต็มเต็มมันละ
ครับ
เน้นซี
ครับ เน้นสี่นะครับ
เน้นซี
เด่นสี่ก็คือเจ็ดสี่แปดสี่เนาะครับเนาะ
อืม
เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่
ถ้างวดก่อนพวกเขากะ ขั้นสิว่าเรียกกะดับหาล่าง มาสี่กับสามมันนะงวดก่อน งวดนี้มาสี่
งวดนี้มาสี่เผลอๆทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับ
งวดก่อนมาสี่กับสาม งวดก่อน บอกเลย วันนี้เอาสี่ตัวเดียว
ครับผม
แต่ว่าระวังเลขตัวเก่าเนี่ยล่ะ
เอา
สามเจ็ด <laughs> อ่ะว่าเป็นยัง
ครับผม
ไอ้ คนซื้อหลายแล้วล่ะ บางคนก็ซื้อลงทุนหลายมีลงมีหลายซื้อหลายเด้อคนเลขอ่ะถือหลายพร้อม
ครับ ครับผม
ในการหนึ่งมีโชคมีลาภมีบุญวาสนาน้ำดิ ตัวอันนี้
ครับ
ตามปู่บอกคนว่าดีคันบ่มีบุญบ่มีวาสนาบ่ถือดิโยม
ครับผม
บ่ถือ เขียนในสามตัวตรงๆก็บ่เคยถือจักบาทก็มี เขียนในสองคนวันนั้นผู้หนึ่งถือแสนสามผู้หนึ่งบ่ถือจักบาท
เป็น ครับผมเป็นบังเอิญบ่อยากซื้อ
อ่าบ่บ่ได้กลับเลยสามตัว
อ๋อ ครับผม
เอออาสลาเว้าความเก่าให้ฟัง
ครับ
อ่า อาเจริญพรเด้อบัดนี้เด้อ
เอาครับ ครับ
ไป
กราบนมัสการครับ
กลับไปให้มีโชคมีลาภ
ขอบพระคุณหลายๆนะครับหลวงปู่ กระถือพอได้มาซอยหลวงปู่เด้อครับเด้อเฮ็ดประตูโค้งนะครับ
เออว่าหยังพอดีอะปีใหม่นี่ ปีใหม่ก็
เป็นของขวัญปีใหม่ของหลวงปู่นะครับ
ทั้งสิเฮ็ดกำแพงต่อ อ่ากำแพงกับประตูโค้งเขานั่นล่ะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวแอดจะไป
คันมีเงินเฮ็ดหยังก็ได้
ถ่ายทั้งด้านประตูโค้งให้เบิ่งนะครับ
คันฝันเข้ากันแห่งทุ่มรถ สี่หมื่นสี่มันจะได้เงินล้านรถ อันตะเกีย
ครับ
ถือจุดตัวล่ะถือคักถือเนี่ย
แต่ก่อนมาจนได้เฮ็ดได้สร้างปานนี้เนาะครับเนาะ
แต่เพิ่นบ่กล้าลงดอก อืมปีนั้นมันปีนั้นปู่ชันเจนะ
ครับ
ปู่ชันเจ ปีนี้บ่ทันได้ฉัน แต่ว่ามันยากช่วงปีใหม่นี่กิจนิมนต์หลายมันก็บ่ค่อยได้นอนหลับดีปานใด
ครับ
อ่ะสละ
ครับกราบนมัสการ
เจริญสุขเจริญลาภ
นี่ก็คือประตูโค้งนะครับเด้อ ครับนี่คือประตูโค้งนะครับของวัดป่าดอนคานะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่น ก็สร้างประตูโค้งนี่แหละครับ ก็ ยังบ่ทันได้แล้วเลยเสร็จอยู่นะครับเด้อ เนี่ยไปทางด้าน นายช่างเพิ่นนะครับเพิ่นเลิกงานพอดีนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทางนายช่างเพิ่นเนาะครับเนาะเอาสวัสดีครับช่างครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เลิกงานพอดีเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เป็นยังไงเนาะครับสร้างได้น้ำเพิ่นบ่เนาะครับในงวดที่ผ่านมา
มันเนาะผมก็บ่ซื้อเนาะ
โอ้มีแต่ผู้อื่นพอออกแม่ตนผู้อื่นเพิ่นได้ติ
แม่น
ครับผม
ผู้อื่นเพิ่นก็ได้อยู่เรื่อยอยู่หั่นแหละ
ครับ โอ้หลวงโอ้แสดงว่าหลวงปู่เพิ่นปล่อยให้ได้อยู่เรื่อยอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
อ
ก็ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นแหละ
ืมถึงว่าถึงได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะ นี่ก็ สร้างเพิ่นเฮ็ดพญานาคแล้วก็เฮ็ดประตูโค้งนี่แหละครับ ก็ยังขาดอิหยังแน่นี่ครับ
โอ้ก็ขาดหลายอยู่ขาดซุ้ม องค์พระซุ้มอันนี้แหละซุ้มสีซุ้มหยังนี่แหละครับ
อ๋อเป็นสีนี่ก็ยังบ่ทันได้มีแมันบ่ครับ
แม่น
โอ้สีนี่ต้องใส่หลายสีเลยเนาะครับเนี่ย
เว้าง่ายๆกับ แม่นเว้าง่ายๆกับขาดทุนสิสร้างแหล้วครับ
ครับผม โอ้แต่องค์พระนี่ก็จักองค์แล้วครับนี่ เดี๋ยวให้ให้ให้สร้างเพิ่นสีให้เบิ่งนะครับ
มัน รวมเบิดมันก็สิบเอ็ดองค์เลยครับ อยู่เทิงนี่
เฉพาะเฉพาะสีใส่นี่แมันบ่ครับ
แม่นครับ
คือสิบเอ็ดองค์นี่อ๋อทั้งด้านนั่น หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องช่องห้าช่องหกกับอยู่ที่ธรรมจักรกันบ่ครับ
แม่นเพราะว่า พวกช่องน้อยนี่มันสิหันหลังใส่กันเลยครับ เพราะว่ามันสิเป็นสิบเอ็ดนะ
อ๋อ ครับหาช่องนี่จะหันหลังใส่กัน
แม่น
อ๋อครับผม ก็คือเป็นสิบสิบเอ็ดกับองค์ที่อยุทธธรรมจักรเนาะครับ
ครับ
พระสิบเอ็ด องค์นะครับ ซึ่งจะใส่อยู่ที่ หน้าประตูโค้งนะครับ ซึ่งเพิ่นจะหันหลังใส่กันนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับทองสำริดเป็นสำริดนี่เนาะครับ
แม่นครับ
ทองสำริดนะครับ องค์อยู่ธรรมจักรนั่นจะหันหน้าออกมาทางด้านเดียวนะครับ ถึงเป็นสิบเอ็ดองค์นะครับ ช่องนั่นจะหันหลังใส่กันจะเป็นสิบองค์ สิบเอ็ดองค์กับองค์ที่อยู่ธรรมจักรนะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่อยากจะร่วมนะครับ ถวายพระพุทธรูปทองสำริดนะครับ อยู่ที่วัดป่าดอนคากะเรียนเชิญได้นะครับเด้อ เมื่อว่าท่านจะบริจาคมาท่านจะถวายจักองค์จัก นั่นก็ได้นะครับ ถวายกี่องค์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่อง ขนาดหรือว่าราคานะครับแอดก็ยังบ่ทันได้รู้นะครับ ก็ต้อง ถามหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเวลาเพิ่นประดิษฐานนะครับ ซึ่ง สิบเอ็ดองค์ แต่ว่าองค์อยู่ธรรมจักรนั่นคงจะแพงกว่าหมู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
จะเป็นองค์ใหญ่กว่าหมู่นะครับ จะเป็นองค์ที่ใหญ่กว่า นะครับ สีกับพระท่านได้แล้วนะครับ ซึ่งช่างเพิ่นก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบเนาะครับเนาะ ตามงบประมาณ ตามงบที่หลวงปู่เพิ่นได้นะครับ ซึ่งกับเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาถวายผู้ละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะ มาซอยกันนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับบ่ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาถวายกับทางหลวงปู่นะครับจึงได้เห็นได้สร้างมาขนาดนี้นะครับก็ขอบพระคุณสร้างหลายๆนะครับ
ครับครับ
ครับผมเอาจังใดก็ได้เห็นได้ทำน้ำกันเด้อสร้างเด้อนี่แหละครับ ช่างอยู่กับบ้านนี่เลยเห็นบ่ครับช่าง
แม่นครับ
ครับสร้างกะราคาก็เป็นกันเองนะครับ ซึ่งสร้างเพิ่นก็อยู่กับบ้านนี่นะครับเบิ่งฝีมือเพิ่นนะครับเด้อฝีมือของนายช่างนะครับนี่ครับฝีมือช่างกับบ้านเลยนะครับบ่ได้ติดแม่นบ่นี่ครับ เป็นแกะสลักเอาเลยนะครับ
บ่ครับเป็น เป็นปั้นสดครับ
เป็นปั้นสดเลยนะครับ สร้างฝีมือเพิ่นมาจากทางสกลนครนะครับเพิ่นมาได้เมียอยู่ทางกับบ้านนี่นะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างโอ้ฝีมือบ่ธรรมดานะครับลวดลายดีนะครับ งานศิลป์ฝีมือนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ว่าซอยกับวัดกับบ้านนะครับ เพิ่นก็เลยซอยเฮ็ดซอยสร้างกับทางวัดป่าดอนข่าแห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางด้านนี้นะครับพญานาคนะครับฝีมือช่างผู้นี้แหละครับ นี่ครับหรือว่ามีงานอยู่ที่ใดนะครับ ติดต่อได้นะครับเด้อสำหรับนายช่างนะครับ นี่ครับจะพบเป็นบ่ติดนะครับ จะเป็นปูนปั้นเลยนะครับบ่มีการหลุดเลยนะครับคล้ายๆแกะสลักนะครับ เป็นปูนปั้นแต่งองค์ทรงเครื่องเองนะครับ ซึ่งจะเหลือแต่ลงสีนะครับ แต่ส่วนประตูโค้งก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จนะครับ ยังเหลือหลายนะครับ ต้องใส่งบประมาณอีกหลายอยู่นะครับเนาะเป็นต้นว่าสีแล้วก็องค์พระนะครับ ที่จะมาประดิษฐานอยู่ที่ประตูซุ้มประตูโค้งนี่นะครับ พระประธานสิบเอ็ดองค์นะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่อยากจะร่วมถวายพระประธานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเจ้าของนะครับก็เรียนเชิญได้เด้อครับเด้อที่วัดป่าดอนข่าหรือว่าติดต่อมาทางแอดได้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สาม เก้า นะครับ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด สอง เก้า นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ กับทองใสพารวยนะครับ หรือว่าห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกันไปในงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมหกสี่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม